ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน มนุษย์เรามันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือการที่กลัวตาย การกลัวตายเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ทำให้เรานั้น ไม่ประมาทแล้วก็หาทางที่จะปกป้องตนเอง save ตัวเองรักษาตัวเองใช่ไหม อาตมาเคยเห็นบางคนนี่เขากลัวตาย คิดว่า ชีวิตเรายังไงก็ต้องตาย ก็เลยไม่สนใจร่างกายก็ปล่อยให้ตายไปอันนั้นก็คือ กลัวตายแบบแปลกๆใช่ไหม ในพุทธกาลก็มีนะก็คือพระท่านกลัวตายมีรูปหนึ่งท่านกลัวมากนะ กลัวเสียงไม้แห้งหล่นกลัวเสียงนกกลัวเสียงลมกลัวเสียงต้นไม้ใหญ่เคลื่อนไหวกลัวไปหมดนะถึงขนาดแทบจะวิ่งหนีเลยเผลอๆนะเดินเร็วพูดง่ายๆนะ ภิกษุก็เห็นก็เลยบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็เรียกมาคุยเนาะภิกษุรูปนั้นก็รู้สึกว่าท่านก็ อายเนาะพระพุทธเจ้าท่านก็ตอบว่าโอ้ ท่าน เราเข้าใจในอดีตเนี่ยท่านก็เคยกลัวแบบนี้แหละ ย้อนไปในอดีตเนี่ยเราเป็นพระโพธิสัตว์เราเป็นลูกเทวดาส่วนท่านน่ะเป็นช้าง ถูกจับมาฝึก แล้วเขาให้ผูกไว้กับเสาตะลุง ทหารก็ฝึกให้เจ้าไม่กลัวโดยการที่เอาหอกเนี่ยลุมกันมาที่จะแทงนะเจ้าก็ทนไม่ไหวกลัวมากกลัวตายมาก จน วิ่งหลุดจากเสาตะลุงนะแล้ววิ่งเข้าป่าไปเลยทหารก็ตามไม่ทันก็เลยปล่อยไปเลยตามเลย ความหวาดกลัวตรงนั้นแหละทำให้กลัวอยู่ตลอดเวลา เสียงลมพัดต้นไม้เคลื่อนไหวกิ่งไม้หล่นนกร้องเจ้ากลัวหมดทุกอย่าง จนไม่เป็นอันกินอันนอนเราเป็นลูกเทวดาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยมาบอกเจ้าว่า เจ้าช้างเจ้ารู้ไหมเนี่ยในผืนป่าแห่งนี้มันมีอะไรบ้าง มันมีต้นไม้เยอะมากมายมันมีลมที่พัดไปพัดมาอยู่แล้ว แล้วลมมันพัดเนี่ยต้นไม้ก็ต้องเคลื่อนไหว กิ่งไม้ก็ต้องมีร่วงบ้าง ถ้าเจ้ายังกลัวลมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรไม่ต้องเป็นอันกินอะไรเจ้าจะรอแต่ซูบผอมแล้วก็ตายไป ดังนั้นเลิกกลัวได้แล้วกับลมนี้ นะถ้าเจ้าเลิกกลัวได้เจ้าก็อยู่สบายในโลกนี้ ดังนั้นช้างมันก็เลยได้สติ นะเช่นเดียวกันพระเหมือนกันท่านอยู่ในป่านะท่านก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ยืนหยัดความกลัวกับความเงียบกับความมืดกับเสียงลมกับเสียงใบไม้กับเสียงกิ่งไม้ให้ได้ โดยการที่ฝึกการทำสมาธินั่นแหละให้มันมีกำลังใจขึ้นมาเช่นเดียวกันกับมนุษย์เราปุถุชนคนธรรมดานะ เรามีความกลัวเป็นที่ตั้งเพื่อที่จะหาทางป้องกันไม่ประมาทมีสติอยู่เสมอ นะแต่ว่าไม่ใช่กลัวจนเกินไปไม่เป็นอันทำอะไร เอาความกลัวมาใช้เป็นประโยชน์โดยการตั้งรับแล้วแก้ปัญหาปัญหาจะมองว่ามันมีเยอะมากมายแต่ก็ให้มันมองทีละอย่าง มองปัญหาทีละอย่างแล้วเราจะเห็นโอกาสในแต่ละอย่างแล้วค่อยๆแก้ไป จึงเกิดความเป็นไปได้ที่จะแก้จนสำเร็จทุกอย่าง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไปมองโอ้โหปัญหามันเยอะมากมาย ทำไม่ได้แล้วไม่ใช่มองไปทีละอย่าง หาความเป็นไปได้แล้วแก้ไข แต่ในขณะนั้นที่เรากำลังมองทีละอย่างนะใจเราต้องหนักแน่นพอสมควร มีกำลังใจจากการทำสมาธิเป็นตั้งต้นไว้ไม่หวาดกลัวแล้วค่อยๆแก้ค่อยๆปรับไป นี่แหละจะยืนหยัดบนโลกใบนี้ทั้งงานทั้งชีวิตทั้งความหวาดกลัวใดๆก็แล้วแต่แปลงมาเป็นประโยชน์ได้หมดสมาธิจึงมีส่วนสำคัญกับชีวิตเป็นอย่างมากสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร